กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านและลูกค้าที่กันทุกคนนะครับผมมือสั่นเลยวันนี้ เป็นรุ่นที่ผมภูมิใจนำเสนอที่สุดนะครับผม จำปีสี่ห้านั่นเองนะครับผมท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรก จำนวนการจัดสร้างนะครับผมเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะจัดสร้าง หนึ่งแสนห้าพันห้าหมื่น เหรียญนะครับผมอ่านี่ทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้เลยจะมีเจ็ดเนื้อมีทองคำเนื้อเงินลงยาแดงเนื้อเงินล้วนเนื้อนวะแล้วก็เนื้อทองแดงตะกั่วเนื้อผงนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นฉนวนมวลสารเนี่ยต้องบอกให้เลยหลากหลายรวบรวมความเข้มขลังมีฉนวนมากมายฉนวนชุดแรกนะครับผมก็คือฉนวนที่อ่าเหลือจากการเททองนะครับผมรุ่นน้ำมนต์แดงเป็นรุ่นหนึ่งที่โด่งดังของหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเลยนำมาหลอมรวมทำวัตถุมงคลรุ่น จำปีสี่ห้าและมีพระร่วมเสกมวลสารดังกล่าวถึงท่านที่หนึ่งนะครับผมหลวงพ่อพรหม ท่านที่สองหลวงปู่ดูนะครับผมท่านที่สามหลวงปู่หวนท่านที่สี่หลวงพ่อเชิญท่านที่ห้าหลวงพ่อมีท่านที่หกหลวงพ่อเมียนท่านที่เจ็ดหลวงปู่ทิมนะครับผมท่านที่ห้าหลวงพ่อเพิ่มท่านที่เก้าหลวงพ่อเหลิมท่านที่สิบหลวงพ่อพิมพ์ ท่านที่สิบเอ็ดหลวงปู่ชื้นนะครับผมแล้วก็ยังมีแผ่นทองแดงนะครับผมสายทองแดงมารวม รวบรวมในพิธีอ่าแล้วก็เป็นทองแดงบริสุทธิ์ลูกขนาดแบบคล้ายๆลูกปืนนะครับผมอีกห้าสิบกิโลนำมาหลอมรวมนะครับผมอ่าโดยมีเกจิชื่อดังในยุคนั้นนะครับผมร่วมจานเจิมมนอ่าแผ่นทองแดงหลวงพ่อชื้นหลวงปู่ชอบ หลวงพ่อดีหลวงพ่อขนอมหลวงพ่อ อุตตมะนะครับผมหลวงพ่อลำไยหลวงพ่อเยื้องหลวงพ่อหนูหลวงปู่แพ้วหลวงปู่หลิวหลวงปู่แย้มนะครับผมแล้วก็หลวงปู่หลวงพ่อแช่มจากฉนวนดังกล่าวนะครับผมก็ยากที่จะหาได้ในปัจจุบันหลวงพ่อยังทำได้เอาแผ่นยันถึงหนึ่งร้อยแปดแผ่นจากอาจารย์เทพสาสาลิกบุตรนะครับผมจำนวนสิบชุดยากมากนะที่ใครจะแบบหาได้นะครับผมแต่หลวงพ่อท่านทำได้และนำมารวมกับแผ่นยันที่หลวงพ่อมีอีกสิบสี่แผ่นและฉนวนมวลสารกิ่งเวฬุวันกิ่งในตำนานของหลวงพ่ออิฐนะครับผมและก็ยังมีทองคำเนื้อเงินและก็ทองแดงอีกมากมายและอื่นๆเป็นโอ้โหเป็นร้อยเกือบสองร้อยมวลสารเลยนะครับผมตามภาพติอ่าตามนี้เลยนะครับผมทุกท่านสุดในรุ่นนะพี่นะผมบอกได้เลยว่าการรวบรวมมวลสารเนี่ย เป็นน่าจะน้อยนะครับผมแต่ที่นำมาสร้างวัตถุมงคลที่รวมได้เยอะขนาดนี้นะครับผมอ่าและโหพิธีใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับผมย้ำว่าใหญ่มากนะพี่นะอ่านี่นะครับผมในในห่วงเนี่ยเขาจะเจาะแบบ เจาะไม่เต็มห่วงนะครับผมจะเจาะแบบเป็นรูเล็กๆแล้วก็ยังเหลือในห่วงเป็นเนื้อนิดนึงนะครับผมเนี่ยลองสังเกตนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู อ่านี่นะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยต้องดูให้ดีนะพี่นะของปลอมออกมาเยอะมากนะครับผม นี่นะพี่นะโหรูปแบบโดยรวม ซูมไม่เห็นถึงรายละเอียดเลยนะครับผม ดูรายละเอียดเครื่องกายนะครับผมตรงเครื่องกายเนี่ยที่จะเป็นสี่เหลี่ยมจั่วเนี่ยเขาจะมีจุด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 อยู่ด้านในด้วยเป็นจุดลองดูแพทเทิร์นดูนะครับผมอ่านี่ชายโครงชายแคงแล้วก็นี่นะครับผมนี่ ตรงเส้นตรงนี้ ก็จะแบบว่ายังไงมีเส้นขึ้นมานะครับผมเห็นไหมปีฐานแล้วก็จะมีเส้นขึ้นมาตรงที่หลวงปู่ยืนนะครับผมนี่แล้วคำว่าท้าวเวสสุวรรณมองไกลๆอ่ะเราก็ยังเห็นเลยนะเรายังเห็นเขาโครงความแบบว่าชัดของตัวอักษรนะครับผมแล้วอ่ะนี่แล้วก็จะเป็นตอกเหล็งนะครับผมจะเป็นเหล็งใหญ่นะพี่นะอ่านี่นี่แล้วจุดข้างๆตรงคำว่าท้าวเวสสุวรรณเขาจะมีขีดขีดมีรายละเอียดด้วยที่พี่ๆต้องดูกันนะครับผมแล้วตรงที่ถึงขอบเนี่ยขอบจะไม่เว้านะพี่นะ อาจจะมีเนื้อเนื้อเกินมารับตรงขอบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยตรง แท่นสันล่างนะครับผมอ่าเพราะมันจะติดขอบพอดีเลยแต่ถ้าหลบขอบเนี่ยดูดีๆของเก๊นะครับผมอ่าแล้วก็จะมีพวกแบบ ซี เอ็น ซี ตรงขอบสันนะครับผมแล้วก็ต้องดูตรงขอบเนี่ยเขาจะมีความลึกนะ ขอบตรงสันเนี่ยนะครับผมเขาจะมีความลึกแบบเป็นธรรมชาติเส้นคมเป็นสัดส่วนต้องดูสัดส่วนด้วยนะครับผมเพราะว่าของปลอมเนี่ยผมเห็นมาเยอะแล้วบางทีนะครับผมขอบสันเนี่ยเขาจะไม่เท่ากันเขาจะใหญ่ข้างเล็กข้างเขาจะอ้วนอ้วนๆบวมๆอะไรอย่างนี้ต้องดูให้ดีมาเรามาดูรายละเอียดโดยรวมกันดีกว่า นี่นะครับผมจะเจาะจะเจาะไม่เต็มห่วงนะพี่นะจะเจาะเป็น แบบไม่เต็มห่วงยังเหลือเนื้อห่วงอยู่นะครับผมนี่รายละเอียดงานก็จะเรียบร้อยแบบนี้เลยไล่ตรงที่เป็นด้านข้างห่วงนะเขาเขาจะเป็นเหมือนเส้นๆเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูอ่านะครับผมนี่แล้วดูใบหน้าองค์ปู่นะครับผม คมชัดนะพี่นะนี่ ขอบเส้นระหว่างตัวที่ที่แบบว่าเป็นรอยอย่างเงี้ยจะต้องดูแบบ คมเป็นธรรมชาติไปเลยจะไม่ใช่แบบบวมบวมนะครับผมนี่ต้องดูให้ดีเห็นไหมเอ่ย ตาเป็นเม็ดคมชัดรอยปากเห็นเขี้ยวนะครับผมชัดเจนนี่แล้วก็โอ้โหเครื่องกายเห็นไหมเอ่ยเส้นคอเดี๋ยวเดี๋ยวดูเส้นคอก่อนเส้นคอต้องขึ้นชัดแบบนี้นะครับผมพี่ท่านอ่าต้องดูกันให้ดีนะพี่นะต้องดูกันให้ดีและเห็นไหมเอ่ยตรงช่วงหัวไหล่ที่ที่เป็นเหมือนเครื่องกายเขาจะดูออกแหลมมาแบบนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็ชายเสื้อชายเสื้อก็จะดูผิวแหลมนะครับผม เอ่อเครื่องประดับตรงช่วงแขนหลวงปู่นะครับผมก็จะขึ้นเห็นชัดแบบนี้เลยนะพี่ท่าน อ่ารายละเอียดเครื่องกายรายละเอียดอ่าเครื่องประดับต้องดูให้ดีแล้วแล้วก็ดูรายละเอียดนิ้วด้วย นิ้วคมนิ้วชัดทุกนิ้วนะครับผมอ่าตระบองตรงนี่ เครื่องกายเนี่ยโหคมมากและถ้าใครแบบว่าเคยสัมผัสกับองค์จริงมาแล้วนะครับผมร่างองค์ปู่ในเหรียญเนี่ยเขาจะดูแบบ ผมชอบนะ ดูเท่ดูเข้มขลังดีนะครับผมนี่แล้วเห็นไหมเอ่ยตรงฐานที่หลวงปู่เหยียบอยู่เอ้ยที่องค์ปู่เหยียบอยู่จะมีเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่งเล็กๆนะครับผมอ่าแล้วก็ค่อยถึงเส้นสัน เอ่อสันสันสันฐานนะครับผม นี่แล้วคำว่าท้าวเวสสุวรรณเห็นไหมเอ่ยต้องชัดแบบนี้เลยนะครับผมของเก๊น่ะจะดูบวมๆแล้วก็ตัวอักษรจะไม่คมขนาดนี้นะครับผมนี่แล้วเห็นไหมเอ่ยตรงปลายเท้าจะมีเส้นๆนะครับผมจะเป็นเส้นๆ feel เหมือนแบบถ้าเอาตามที่ผมจินตนาการถูกก็จะเป็นเหมือนดอกยางรองเท้าอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะขึ้นสวยเลยและเห็นไหมเอ่ยตรงช่วงรองเท้าเนี่ยขององค์ปู่ตรงช่วงด้านหลังเขาจะมีแบบเส้นๆรายละเอียด feel feel เหมือนเป็นรองเท้าหนังอ่าของปลอมผมเคยเห็นแล้วเป็นแค่เส้นขีดสามขีดโง่ๆแบบไม่ไม่ ไม่ดูแล้วปลอมมาดูแล้วเก๊เลยอ่ะนี่แล้วเห็นไหมเอ่ยตรงช่วงฐานที่ติดกับขอบสันนะครับผมแต่เนี่ยจะดูยากนิดนึงเพราะว่าด้วยอัดกรอบมาด้วยนะครับผมต้องขออภัยเดี๋ยวผมจะเอารูปที่ไม่ได้อัดกรอบขึ้นให้ดูอ่านะครับผมนี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ตรงช่วงปลายเท้าตรงนี้ก็จะเห็นอยู่นะครับผมเห็นดอกยางปลายเท้าที่เชิดอ่าช่วงช่วงหลังเท้านะพี่นะ นี่นะครับผมชัดเจนแจ่มแจ๋ว โอ้โหพื้นเหรียญนะครับผมถ้าเราสังเกตดูดีๆเราจะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนรัศมีวิ่งนะครับผมแต่บางเหรียญเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยเหรียญเนี่ยตั้งแต่ปีสี่ห้านะครับผมนี่ก็ยี่สิบเอ็ดปีแล้วนะพี่นะเหรียญเนี่ยเขาอาจจะมีสภาพเหรียญที่แบบว่าอาจจะ สึกไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับผมก็ดูรายละเอียดโดยรวมนี่เต็กเหล่งนะครับผมต้องเป็นโค้ดแบบนี้แต่อันนี้เหมือนแบบว่า ตอกไม่เต็มนะครับผมตอกไม่เต็มจะขาดหางหางฝั่งเอ่ออีกฝั่งหนึ่ง นะครับผมทุกท่าน นี่เห็นไหมเอ่ยดูรายละเอียดโดยรวมนะครับผมดูหลายๆรอบเลยนะพี่ในคลิปนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากหาข้อมูลแบบ โอ้โหตาแตกนะครับผม อ่านี่เห็นไหมเอ่ยรายละเอียดต้องคม เอ่อร่างองค์ปู่กับฐานเนี่ยต้องนูนขึ้นมาเป็นเอ่อคล้ายๆเกือบจะ ทรี ดี เลยนะครับผมอ่านูนร่างใหญ่ขึ้นมานะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของขอบสันขอบสันเนี่ยถ้าใครเคยดูรุ่นอื่นๆของผมที่เป็นจำปีนะพี่นะจะคุ้นเคยกับรอย ซี เอ็น ซี หรือรอยก้นหอยกันดีนะครับผมอ่านะครับผมนี่รอยก้นหอย อ่ะดูยากนิดนึงแต่ผมจะพยายามดูให้เห็นนะครับผมนี่ pattern รอยก้นหอยต้องเป็นแบบนี้เลยนะครับผมพี่โอ้โหผิวลุงมากเลยนะพี่ท่าน อ่าแล้วตรงขอบเนี่ยพี่สังเกตดีๆนะเขาจะมีเหมือนแบบ เส้นเสี้ยนโผล่มาแหลมๆนิดนึงเลยแบบนิดเดียวนะครับผมด้วยน่าน่าจะเกิดจากการแกะพิมพ์ลองสังเกตดีๆนะครับผมอ่าด้วยการอัดกรอบอาจจะดูยากนิดนึงนะครับผม ซี เอ็น ซี เนี่ยต้องดู pattern ซี เอ็น ซี ให้ดีนะครับผม อ่าเพราะของปลอมเนี่ยบางทีก็อาจจะเป็นรอยตะไบมาเป็นรอยขีดๆแบบขีดตะไบเก็บขอบอะไรอย่างนั้นนะครับผมต้องดูให้ดีแล้วก็ยังมีเก๊เกรด A อีก นะครับผมปวดหัวเลยการเล่นพระนี่ก็ต้องดูนะครับผมเพราะว่าด้วยราคาด้วยอะไรด้วยหลักหมื่นนะครับผมจำปีสี่ห้านี้นี่เห็นไหมเอ่ยอ่าขอบสัดส่วนตรงมุมเนี่ยต้องเท่ากันนะครับผมต้องเท่ากันทั้งหมด อ่าโอ้โหสวยเลยหลวงพี่ท่านได้แบบว่าเก็บรวบรวมมวลสารแบบว่า ยังไงอะลูกศิษย์ต้องภูมิใจอะผมบอกงี้นะครับผมมวลสารตั้งแต่ท่านแบบว่าโอ้โหยุคยุคแรกๆนะครับผมยุคหลวงพ่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆอ่าแล้วก็ดูนะครับผมขอบอ่าด้านหลังเนี่ย เขาจะมีเนื้อปิ้นธรรมชาตินะครับผมจะปิ้นแบบว่าแนวเป็นแนวนี้เลยนะครับผมรูเขาก็จะเป็นรูเล็กๆอย่างที่ผมบอกว่าเขาจะไม่ได้เจาะเจาะแบบเต็มนะครับผมเขาจะใช้รูเจาะแบบดอกสว่านเล็กๆไม่เต็มห่วงอ่านะครับผมโอ้โหด้านหลังยิ่งลุงเลยพี่ นี่ตัวอักษรนะครับผมต้นตำรับจำปีวัดจุฬามณีนะครับผมนี่ นี่เห็นไหมเอ่ยจะมีแบบเส้นจิกๆขึ้นมานะครับผมเนี่ยเห็นไหมเอ่ยอ่าเนื้อเกินจากการน่าจะแบบเกิดจากการทำบล็อกแกะพิมพ์เลยอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าผมไปดูจากอของพี่ๆท่านอื่นก็จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่เลยนะครับผมนี่เห็นไหมเอ่ย มุมตรงมุมเนี่ยต้องเท่ากันแล้วซิ่งเส้นเนี่ยเส้นตรงช่วงด้านล่างด้านหลังเนี่ยของเกนะเส้นแบบจะดูใหญ่จะดูอ้วนไม่เท่ากันอันนี้เส้นขอบสันต้องดูเท่ากันหมดนะครับผมต้องบอกไว้แบบนี้นะพี่นะนี่ตัวอักษรอะไรต่างๆนะครับผมโอ้โห สวยงามดูตามรูปที่ผมได้ลงไว้ที่ที่เป็นชี้ตำหนิมาก็ได้ครับผมที่เป็นรูปสีแดงอ่านี่นี่นี่ ด้านหลังนะครับผมเนื้อเกินจะปิ้นแต่ถ้าเราเอาเกาะออกเราจะเห็นแบบว่ามีรอยตะไบขีดๆเล็กๆนะครับผมคล้ายรุ่นพวกชนะจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมชนะจนของหลวงพ่อรวยนะพี่นะอ่านี่นะครับผมตัวอักษรคมมากนะครับผม คลาสสิกสุดๆนะพี่นะรายการนี้โอ้โหแล้วยิ่งลุ้งสวยเลยนี่ยันพุทธซ้อนนะครับผมอินรักษาพรหมรักษาท้าวกุเวรรักษาแล้วก็ยังมีดวงตานะครับผมดวงตาพญายมด้วยแล้วก็ยันดอกนะพี่นะอ่านี่ครับผมสามเอ่อเก้าเจ็ด เนี่ยก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปอีกนะครับผมอ่านี่นะพี่นะโอ้โหยิ่งตัวอักษรนี่ยิ่งชัดเลยนะครับผมเนี่ย สมุทรสงครามสองห้าสี่ห้าเป็นเลขไทยนะครับผม นี่นะพี่นะ โอ้โหตัวอักษรคมมากพื้นผิวนะครับผมถ้าสังเกตดีๆก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับผมแต่รายการนี้ก็เหมือนกับแบบเขาได้เก็บไว้นานนะครับผมด้วยมวลสารด้วยนะครับโอ้โหมวลสารหลากหลายไม่ขึ้นลุงเนี่ยแปลกนะครับผม อ่ามวลสารแบบโอ้โหเยอะมากนะครับผมนี่แล้วเห็นไหมเอ่ยขอบสันต้องเท่ากันต้องเห็นแบบว่ามีรอย ซี เอ็น ซี นิดนึงนะครับผมและสังเกตตรงช่วงขอบเนี่ยเขาจะมีเหมือนแบบเนื้อเกินจิกๆนะครับผมอ่าตรงช่วงขอบที่ตรงอยู่ตรงพื้นเหรียญนะพี่นะไม่ใช่ขอบสันนะฮะ อ่านี่เห็นไหมเอ่ย คมชัดเส้นขอบต้องเท่ากันเรียวแบบนี้เลยตรงช่วงล่างนะครับผมช่วงบนก็จะดูใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง นี่นะครับผมช่วงบนจะเห็นเห็นอยู่นะครับผม อ่าเห็นไหมเอ่ยนี่ต้องเป็นแนวนี้เท่านั้นนะครับผม อ่าทองแดงโอ้โหพี่ดูความลุงดิ ลุงแบบธรรมชาติเลยนะครับผมอ่าโอ้โห งามมากๆนะพี่นะรายการนี้ ต้องมีเก็บนะครับผมต้องมีเก็บหรือว่าใครที่แบบคุณทรัพย์ยังไม่พอรุ่นเทวสถิตย้อนยุคจำปีสี่ห้าก็ได้ครับผม ได้มวลสารจากรุ่นนี้นะครับผมมาหล่อรวมโอ้ยไม่ไม่ใช่จากรุ่นนี้จากหลากหลายรุ่นเลยนะครับผมถ้าเป็นรุ่นเทวสถิตนะพี่นะนี่เห็นไหมเอ่ยจะมีเส้นจิกๆขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็จะแบบ เส้นเสี้ยนตรงช่วงที่เป็นเอ่อขอบนะครับผมจะขึ้นเยอะเลยจะขึ้นเห็นชัดนะครับผมแล้วเลขสามเจ็ดเก้านะครับผมพระรัตนไตรสาม โพชโชนเจ็ดนะครับผมสังฆคุณเก้าอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมความหมายในยันฟุตซ้อนนะพี่นะโอ้โหด้วยความคลาสสิกความอะไรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขอบตัดนะครับผมอันนี้ผมก็จะไปขอจากคลิปจากรุ่นพี่ผมมานะครับผมเพราะว่าองค์นี้แบบว่าเป็นอัดกรอบด้วยอาจจะดูยากนิดนึงอ่ะก็จะเป็นตามนี้เลยครับผม อ่านี่ใครไปลองเอามาเทียบอาจจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับผมแต่เดี๋ยวผมก็สัญญาเลยว่าจะหาแบบ ที่ไม่อัดกรอบมาทำให้พี่ๆดูกันอีกครั้งหนึ่งสัญญาสายันเลยครับพี่ๆทุกท่าน อ่านี่นะครับผมรายละเอียดโดยรวมนี่รูปต่างๆนะครับผมที่ผมได้บอกไปในข้างต้นคลิปนะพี่นะก็จะประมาณนี้เลยครับผมอ่าวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณครับ